สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ย บรรยากาศ FC สลากสอยดาวนี่ ปื๊ย อุ่นหนาฝาคั่งแน่นขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> FC หลายขนาด <laughs> FC แฟนๆ สอยดาวนี่เพียบเลย แน่นเลย จนผู้ข้ามีกล้าเข้าไปเคอเนาะ ที่จริงมันก็จับมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าละ ผู้ข้าเขาก็ตื่นตา มีโอกาสได้เข้ามาวัดนะครับ เพราะว่าภารกิจตัวสิแล้วจะบานเนาะ เดี๋ยวไปสัมผัสมันก็คือได้เป็นอะไร บรรยากาศเป็นอะไร เดี๋ยวไปสัมผัสก็คือก่อนนะ อันนั้นมี หมู่นี้มีว่าจะเป็นเตียง เป็นตะเข้เนาะ สารพัดครับ ส่วนทุแนว อันนี้เพิ่นได้มาแล้วครับ มีผู้เจ้ามาแล้ว เพิ่นจับถือมาแล้ว ของสลากกันยังเหลือหลายอยู่ครับ พี่น้องครับ สอยดาว ขั้นใดก็เหลือหลายอัน สั้นวางของ ส่วนเตียงกันได้ไปหมดละ มีผู้ใดไปหมดละ บรรยากาศ โอ้ย แฟนๆ ตึมขนาดเลย มื้อนี้คับคั่งไปด้วย FC สอยดาวเต็มไปหมด <laughs> อันนี้คือบรรยากาศเนาะ สลากละ 20 บาทครับ
สี่เหลี่ยม
คันเพื่อจะได้ก็ซื้อสลากมาก็จกเบิ่งแล้วว่าได้เทิบดื้อเพิ่นนะครับ
พัดหรือขัน
เปิดสลากออกมา โอ้ แน่นหนาครับ ชั่วโมงกว่าละ เพิ่นเปิดการจำหน่ายสลากสอยดาวมานี่ ชั่วโมงกว่าละ ของกันยังเหลือหลายครับ
ใกล้จะไปจบแล้ว
อันนี้ ผอ. โรงพยาบาลเพิ่นก็มีพาดคือเดี๋ยวเพิ่นก็ FC สอยดาวตัวยงคือเดี๋ยวเพิ่นนะครับ
200
โอ้ ครับผม
ว่าจะได้ของใหญ่ของหนัก
โอ้ เป็นแนวนั้นเนาะ ครับ ขั้นแรกก็คือไปซื้อคูปองเนาะ ไอ้ท่าน ผอ. กับ ผอ. โรงพยาบาล 20 บาทครับ หลังจากนั้นก็เอาคูปองนี้ไป
ไป เอากรรมการจก
โอ้ ไปจกไห
จกไห
มีไหบ่ โอ้ จกบาตร จกบาตร โอ้ ครับ จกบาตรเอาสลาก อยู่หม่องนี้ สลากอยู่หม่องนี้ จกได้สลากเอามาไขเบิ่งเนาะ ได้สลากแล้วก็ดี ครับ
เอาให้เจ้าหน้าที่
เอาเฮือพัน
ลุ้นรางวัล
เอาเฮือ กรรมการผู้เพิ่นทำหน้าที่อยู่หม่องหั้นเนาะ ครับ เดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งบรรยากาศทั่วไปเนาะ
สอง
ครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งของบรรยากาศเนาะ โอ้ <laughs> สำหรับไอ้ของสอยดาวก็ยังเหลือหลายเนาะ ของสอยดาวเหลือเพียบเลยพี่น้องเอ๋ย <laughs> ครับ ส่วนชิงช้าม้านั่งอันนี้นั่นเพิ่นประมูลนะครับ อันนี้ประมูล เริ่มต้นที่ราคา 1,500 บาท ครับ แวะมาเบิ่งโรงทานจักหน่อยบัดนี้เนาะ นี่มีโรงทานตำบักหุ่ง นี่คือบรรยากาศในโรงทานต่างๆ เนาะ บรรยากาศในโรงทาน <laughs> หลายโรงทานก็เก็บสิ่งเก็บของแล้วล่ะครับ เพราะว่าเปิดมาได้มีฮอด 20 นาทีอะ เกลี้ยงตับกับของที่มาทานเพิ่น เพราะว่าพี่น้องมาร่วมสอยดาวการกุศลหลายมื้อนี้ครับ รถนี่แน่นก็จะทางเข้ามาบ่ครับ ระยะทางจากริมถนนใหญ่ ประตูวัดเข้ามาศาลาประมาณ 100 กว่าเมตรครับ รถแน่นตลอดครับ คุณเลี่ยมเหรอ สวยแต่เก่า คุณเลี่ยม โอ้ย มาส่วนเว้าไอ้เผือเว้ย เสียบรรยากาศ รอเบิ่งโรงทานต่อเนาะ อันนี้เพิ่นทานเพิ่นเนาะนี่เนาะ อ๋อ ของโรงเรียนของคุณครู อ๋อ ของคุณครู โอ้ นี่เด้ ป้ายเพิ่น เพิ่นทานเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
มาค่ะ มาค่ะ
โอ้ เมนูนี้เขาฮ้องว่ากระเพาะปลาเนาะ อันนี้ก็เส้น
ปลาร้อน
ๆ อันนั้นกระเพาะปลาฮ้อนๆ อันนั้น อันนี้มีฮ้อนบ่ โอ้ อันนี้เย็น เพราะว่าผู้เพิ่นบริการคือคุณครูชื่อว่าเย็น <laughs> เอา ก็ได้รับความสนใจครับ จากผู้ที่มาร่วมบุญร่วมงานได้หลายเติบเนาะ สำหรับหม่องเพิ่นเอ็ดกระเพาะปลาของโรงเรียนสังวาลย์วิทย์ 1 เพิ่นนะครับ
เครื่องดื่มครับ เครื่องดื่ม
อันหม่องนี้เพนเลยว่าหม่องนี้
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ก๋วยเตี๋ยว
ขอขอบคุณนะครับ
โอ้ เฝอ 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 เมืองลาวฮ้องเฝอ
มาสาแท้
โอ้ มาสาวัฒนพาณิชย์ <laughs> เป็นแนวเลอแซ่บอยู่บ่ ของฟรีแซ่บเนาะ อันโต๊ะที่ว่างๆ นี่คือเพิ่นทานแล้วแล้ว อันนี้เนาะครับ เพิ่นเปิดบริการได้ 10-20 นาที เกลี้ยงคึก เป็นอันนี้บรรยากาศครับพี่น้องครับ
เป็นช่วง
ส่วนหลายโรงทานมันก็ยังบริการศรัทธาพี่น้องที่มาร่วมทำบุญสอยดาว มาสอยดาวการกุศล <laughs> ครับ บรรยากาศบุญเดือนสี่ วัดป่าดานวิมุตติธรรม บ้านห้วยสะอาด บ้านห้วยสะอาด ตำบลถ้ำเจริญ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พี่น้องครับ ครับ หลังจากที่ 2 ชั่วโมงผ่านไปครับ สลากสอยดาวก็หมดนะครับ รางวัลสอยดาวก็หมด มีเหลือเพอเหลือเลย ครับ ผู้ที่ได้รางวัลใหญ่ไปก็ซื่นมื่นเนาะ ส่วนทางพุ้น มุมทางพุ้นเพิ่นก็ยังมีกำลังประมูลโต๊ะม้านั่งชิงช้าอยู่ครับ ทางพุ้นตัวสุดท้ายครับ ประมูลเริ่มต้นที่ 2,500 ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ที่ เริ่มต้นที่ 1,500 บาทครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่ 2,000 กว่าๆ 2,500 2,600 นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศหลังจากการสอยดาวการกุศลสิ้นสุดลงเนาะพี่น้องนะครับ หมดครับของเพิ่นเลยกัน ก็เหลือบันไดอยู่สามอัน <laughs> บันไดไม้ไผ่ ครับ
เหลืออยู่สองเหรอครับนั่น เพราะว่าอันนี้เขาบ่เอา
โอ้ ครับ